สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ เราเจอกันเรื่องของมาตราแม่กน ในคลิปที่สองแล้ว เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะว่ามาตราแม่กนนั้นมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดบ้าง ถ้าอยากรู้เราไปเรียนกันเลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็มีเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง ความหมายของมาตราแม่กน สอง คำน่ารู้ สาม การแจกลูกผสมคำ และ สี่ แบบฝึกหัดค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความหมายของมาตราแม่กนกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมว่ามาตราแม่กนนั้นคือคำที่มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดบ้าง จำได้ไหมคะ อ้าว เรามาดูกันเลยนะคะ คำในมาตราแม่กนก็คือคำที่มีตัวนอหนู ลอลิง รอเรือ ยอหญิง นอเนน และลอจุฬาเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ อ่า วันนี้นะคะ คุณครูมีรูปภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ จะลองให้นักเรียนลองทายดูนะคะว่ารูปภาพที่นักเรียนเห็นนั้นเป็นรูปภาพอะไร นักเรียนดูนะคะ อ่า รูปที่นักเรียนเห็นรูปอะไรคะ รูปอะไรเอ่ย มันคืออะไร อ่า เด็กๆดูซิมันคืออะไร ง่ายมากเลย ใช้ในการทำไมคะ ป้องกันไม่ให้ขโมยขึ้นบ้านเราใช่ไหมคะ อ่า คำตอบคืออะไรคะเด็กๆ คำตอบคืออะไร ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ คำตอบคืออะไร กุญแจนั่นเองค่ะ ตอบได้ไหมคะ อ่า เก่งมากค่ะ อ่า เรามาดูนะคะ รูปต่อมา อ่า รูปที่นักเรียนเห็นนั้น นักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ เด็กๆดู อ่า รูปอะไรเอ่ย รูปอะไรคะ คำตอบคือ บ้านนั่นเองค่ะ ตอบได้ไหมคะ อันนี้ง่ายที่สุดละนะคะ อ่า ทีนี้เราลองมาดูคำเฉลยของคำทายที่คุณครูทายนักเรียนนะคะ มีคำว่ากุญแจ กับคำว่า บ้าน เด็กๆเห็นไหมคะว่ากุญแจ สะกดด้วยตัวอะไรคะ ยอหญิงใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าบ้าน สะกดด้วยตัวอะไรคะ นอหนูนะคะ ทั้งยอหญิงและนอหนู เป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กนค่ะ เด็กๆจำไว้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำน่ารู้กันนะคะ คำน่ารู้ในคลิปนี้นะคะ อ่า คุณครูมีมาให้นักเรียนได้เรียนกันนะคะ มาเริ่มเลยคำแรกนะคะ คำว่า กังหัน นะคะ คำที่สอง ปัญญา คำที่สาม อาหาร คำที่สี่ ผ่านพ้น คำที่ห้า ต้นสน คำที่หก ดนตรี คำที่เจ็ด ปีขาน คำที่แปด บานชื่น คำที่เก้า ยืนยัน และคำที่สิบ สัญญาณค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการแจกลูกประสมคำกันนะคะ อ่า เริ่มเลยนะคะ คำว่า กังหัน อ่านว่า กอ อะ งอ กัง หอ อะ นอ หัน กังหัน ปัญญา อ่านว่า ปอ อะ ยอ ปัน ยอ อา ยา ปัญญา อาหาร อ่านว่า อ อา อา หอ อารอ หาร อาหาร ผ่านพ้น อ่านว่า ผอ อานอ ผาน ไม้เอกผ่าน พอ โอ นอ พล ไม้โท พ้น ผ่านพ้น ต้นสน อ่านว่า ตอ โอ นอ ตน ไม้โท ต้น สอ โอ นอ สน ต้นสน ดนตรี อ่านว่า ดอ โอ นอ ดน ตอ รอ อี ตรี ดนตรี ปีขาน อ่านว่า ปอ อี ปี ขอ อา ลอ ขาน ปีขาน บานชื่น อ่านว่า บอ อานอ บาน ชอ อือ นอ ชื่น ไม้เอกชื่น บานชื่น ยืนยัน อ่านว่า ยอ อือ นอ ยืน ยอ อะ นอ ยัน ยืนยัน สัญญาณ อ่านว่า สออะยอ สัน ยอ อานอ ยาน สัญญาณ ต่อไปเราจะมาดูแบบทดสอบกันนะคะ คุณครูมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนลองทำดูนะคะ หลังจากที่เราเรียนมาตราตัวสะกดแม่กนไปกันแล้ว นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ โดยให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตราแม่กนให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะ เด็กๆดูนะคะ คุณครูมีคำมาให้นะคะ คำว่าชม นะคะ คำว่าสื่อ คำว่ากัง คำว่าเขียน คำว่าน้ำ และคำว่าของ นะคะ นี่นักเรียนดูนะคะว่า ทั้งหกคำนี้ที่คุณครูนำมาให้ มันมีคำที่นักเรียนต้องเติมข้างหน้าและเติมข้างหลังด้วย นะคะ เอาเด็กๆดูนะ คำแรก นะคะ คำแรก คำว่า อะไร ชม นะคะ คำที่สอง สื่ออะไร คำที่สาม กัง อะไร นะคะ คำที่สี่ เขียน อะไร คำที่ห้า น้ำ อะไร และคำที่หก ของ อะไร เด็กๆลองดูนะคะว่าเราจะเติมคำอะไรลงไปให้มันเป็นคำที่มีความหมาย นะคะ เด็กๆลองดูนะคะ นี่มีหกคำ เราจะเติมคำอะไรดีนะคะอ่าลองดูคุณหน่อยให้เวลาคิด แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยพร้อมกัน อ่า เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้ว เราไปดูเฉลยกันค่ะ อ่า เรามาดูเฉลยกันนะคะ เด็กๆดูนะว่า เราจะเติมคำอะไรลงไป ให้เป็นคำที่มีความหมาย นะคะ เด็กๆดูคำแรกนะคะ คำว่าชม เราจะต้องหาคำมาเติมข้างหน้า เด็กๆดูนะว่าเราต้องเติมคำอะไร นี่ ชื่นชม เห็นไหมคะ คำว่าชื่นชม มีคำว่าชมตัวเดียว หาคำมาเติมข้างหน้าก็คือคำว่าชื่น คำนี้จะกลายเป็นคำว่าชื่นชมนะคะนักเรียน อ่า ต่อไปคำที่สองนะคะ สื่อ สื่ออะไรนะคะ คำนี้ต้องเติมข้างหลังแหละ ลองดูนะ เราเติมคำอะไรดี สื่อสารค่ะ เด็กๆดูนะ สื่อสารเป็นคำที่มีความหมาย นะคะ สื่อสารนะคะ ต่อไปคำที่สาม กัง กังอะไร เราหาคำมาเติมข้างหลังสิ มันได้คำอะไร กังวลค่ะนักเรียนกังวลนะคะ ต่อไปคำที่สี่เขียนค่ะเขียนอะไรดีเขียน อ่านค่ะเขียนอ่านนะคะต่อไปคำที่ห้าน้ำ น้ำอะไร นะคะ น้ำตาลนะคะหาคำที่อยู่ในมาตราแม่กนนะคะน้ำตาลและคำสุดท้ายของของอะไรคะของขวัญค่ะนักเรียนของขวัญอ่าทีนี้เราลองมาดูอ่านทบทวนคำหกคำนี้พร้อมกันใหม่นะคะ คำว่าชื่นชม คำว่าสื่อสาร คำว่ากังวลคำว่าเขียนอ่านคำว่าน้ำตาลและคำว่าของขวัญนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูหน่อยก็ยังคงใจดีหาเพลงเพราะๆมาให้เด็กๆได้ร้องเพลงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาตราแม่กนมาให้เด็กๆได้ร้องกันอีกนะคะ โดยเพลงนี้แต่งโดยไพฑูรย์แวววงศ์นะคะ โดยใช้ทำนองเพลงเลิกเมียบอกมาเด็กๆพร้อมที่จะไปร้องเพลงกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูเนื้อเพลงมาตราแม่กนกันนะคะ ก่อนอื่น เราต้องมา เรียนรู้หรือว่ารู้จักเนื้อเพลงกันก่อนโดยเด็กๆจะต้องอ่านเนื้อเพลงให้ได้ก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปร้องเพลงกันนะคะอ่าตอนนี้คุณครูให้เด็กๆอ่านเนื้อเพลงตามคุณครูนะคะอ่านอ่านทีละท่อนนะลูกนะอ่าพร้อมหรือยังพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กน หนูอย่าสับสนหกตัวนั่นไงลอลิงรอเรือพายไป ยอหญิงก็ใช่ นอหนูจุฬา นอเนนตามมาอีกคน หนูจ๋าอย่าบ่น จำไว้เถิดหนา คนพาลปาวานมารดา เชี่ยวชาญหนักหนา การคูณนี้เอ่ย ลันลาลันลาลันลา ลันลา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  อันนี้จะร้องซ้ำสองรอบนะคะ อ่าทีนี้ เรามาเริ่มร้องเพลง กันเลยนะคะร้องตามครูทีละท่อนนะคะ คุณครูจะร้องทีละช้าๆนะคะอ่าพร้อมแล้วเริ่มร้องตามครูเลยค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กน ร้องตามเลยนะ หนูอย่าสับสนหกตัวนั่นไง ลอลิงรอเรือพายไปยอยิงก็ใช้นอหนูจุลา นอเนนตามมาอีกคนหนูจายาบนจำไว้เถิดนา คนผ่านพระวานมารดาเชี่ยวชาญนักหนาการคูณนี่เอ่ย ลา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  ลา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  เป็นไงคะ ถ้ามีดนตรีจะเพราะกว่านี้อีกนะคะ อ้าวทีนี้เรามาร้องพร้อมกันเลยค่ะเพลงนี้เราจะร้องสองรอบนะคะแต่ให้ร้องรอบเดียวพอเดี๋ยวเราไปร้องตามจังหวะดนตรีนะคะอ้าวพร้อมนะคะพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กนหนูยาสับสนหกตัวนั่นไง ลอลิงรอเรือพายไปยอยิงก็ใช้นอหนูจุลา นอเนนตามมาอีกคนหนูจายาบนจำไว้เถิดนา คนผ่านประวานมารดาเชี่ยวชาญนักหนาการคูณนี่เอ่ยลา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  ลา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  เป็นไงคะอ่าเดี๋ยวเราไปร้องเพลงพร้อมจังหวะกันเลยค่ะไปค่ะ
มาตราตัวสะกดแม่กนนุยาสับสนหกตัวนั่นไงลอลิงรอเรือพายไปยอยิงก็ใช่นอหนูจุลานอเนนตามมาอีกคนหนูจายาบนจะไว้เถิดนา คนผ่านประวานมารดาเชี่ยวชาญนักหนาการคุณนี้เอ่ย
ลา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  ลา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  มาตราตัวสะกดแม่กนนุยาสับสนหกตัวนั่นไง หล่อลิงรอเรือพายไปยอยิงก็ใช่นอหนูจุลา นอเนนตะมาอีกคนหนูจายาบนจะไว้เถิดนะ คนผ่านปลาวานมารดาเชี่ยวชาญนักหนาการคูณนี้เอ่ยลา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  ลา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 
เป็นไงกันบ้างคะ อ่าหลังจากเราได้เรียนมาตราตัวสะกดแม่กนสองคลิปละนะคะ เด็กๆคงจะเข้าใจในเนื้อหามากขึ้นนะคะ อ่าคุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะ เรียนรู้และเข้าใจ ในเนื้อหาเพิ่มขึ้น นะคะ เด็กๆต้องฝึกฝนบ่อยๆนะลูกนะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ไม่เข้าใจก็กลับมาดูที่คลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ คุณครูพร้อมจะ หาเพลงหาเนื้อหา มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันเรื่อยๆนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะชอบนะคะ และอ่านหนังสือได้มากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ